Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะหรือยอด follower นะคะใน TikTok เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เนาะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะและถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกเนาะก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะมาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะอีเมลสามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราจำได้ด้วยนะคะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยและถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานในบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok นะคะก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้นะอ่ะเราวันนี้เราเลือกใช้บริการที่รวดเร็วนะคะก็คือการรวบรวมบริการนั่นเอง เสร็จแล้วให้เลือกบริการได้เลยนะคะเป็นเพิ่มผู้ติดตามเนาะ อ่ะเมื่อเลือกทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะผู้ติดตามนะคะก็กดไปที่แชร์ตรงหน้าโปรไฟล์นะแล้วกดคัดลอกได้เลย นำลิงก์มาวาง อ่ะเลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบแปดชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะค่าใช้จ่ายแค่ หก บาทเองจากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะสามารถจิ้มลิงก์แล้วเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หาก ผู้ผิดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะไปเติมเงินกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะซื้อบริการต่างๆนะคะช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกคือการเติมผ่าน คิว อาร์ Code นั่นเองเติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา wallet นั่นเองเติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะเมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะให้ทุกคนนะคะทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยเนาะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดนะคะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยแล้วก็มีการรวบรวมบริการให้ด้วยนะคะมีราคาต่อยอด หนึ่งพัน มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะเวลาเฉลี่ยแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆสามารถสร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะจะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการเนาะสถานะออเดอร์นะคะก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลย อ่าต่อมาที่ตัวช่วยเหลือนะคะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเป็นเรื่องการสั่งซื้อนะคะการชำระเงินเนาะหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยนะคะจะมีแอดมินคอยช่วยเหลือตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อ่ะช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ copy link ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนมาแล้วนะ ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่ใช้งานง่ายมากๆเลยเนาะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยอดของเราตอนนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อยห้า คนนะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะยอดของเรายังไม่ขึ้นนะงั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ อ่ะหลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามร้อยห้า ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ